บทเรียนนี้นะคะจะมาสอนวิธีการทำภาพนิ่งไปแปะท้ายคลิปนะคะ ให้เราใช้แอปเดิมนะคะแอป Canva หรือใครที่สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันอื่นแต่งรูปนะก็เลือกไซส์ให้ตรง ในที่นี้นะคะพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้ทุกคนเลือก อหาคำว่า Facebook Story นะคะในมือถือก็จะมีนะ มันจะมีโหมดให้เราเลือก เยอะเลยนะคะตรงนี้แน่ นี่นะคะก็สามารถหรือจะเลือกด้านบนก็ได้นะคะเจอคำว่า Facebook Story ซึ่งเป็นไซส์ที่เป็นแนวตั้ง เก้าต่อสิบหก นะคะ แนวตั้งเป็น short video นะคะที่เราไปลง Reel TikTok นะคะเป็นไซส์นี้เลย และเรานะคะก็เลือก ใน Canva จะมี template นะคะพอเลือกไซส์ได้แล้วเนี่ย ก็พิมพ์คำว่า contact พิมพ์หัวข้อที่เราต้องการนะ อันนี้มันเจ๋งมากเลย แล้วเราก็เลือกรูปแบบได้นะคะ เลือกรูปแบบที่เราต้องการ ตรงนี้ นะ ในที่นี้ก็เอาเป็นแบบ ง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนทำตามง่ายๆเลย เอาแบบแรกๆเลยนะคะ เป็นเป็นอันนี้แล้วกัน นี่ นะคะ จะได้ไม่ไม่หาไกลนะคะ พอขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน ได้เลย อันนี้ขยายให้ดูนะคะ นี่ ก็สามารถใส่เบอร์โทร ถนนที่อยู่นะคะ อันนี้ก็เสร็จง่ายมากเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะใส่ Facebook YouTube นะคะ ก็ อ่าครูดอลลี่จะสอนทำนะคะ ก็คือ delete ของเก่าได้นะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็ไปใส่โลโก้ โดยการไปเลือก Element นะคะ แล้วก็เลือกตัวพิมพ์คำว่าโลโก้ TikTok โลโก้ Facebook อย่างนี้นะคะ ในที่นี้คือครูดอลลี่พิมพ์เคยหาแล้วนะคะ ถ้าทุกคน เข้ามาใหม่ให้พิมพ์ใหม่ได้เลยนะคะอ่าพิมพ์เข้าไปนะคะโลโก้ Facebook ก็จะเจอมันขึ้นมาแล้วเราก็เลือก มาใส่ กดกลมๆนะคะในการย่อเอานิ้วแตะในมือถือนะคะ เอานิ้วแตะ แล้วก็ย่อใส่ลงไป นี่ค่ะ แล้วเรานะคะก็พิมพ์ นะคะเฟซชื่อ Facebook เราลงไปเนาะ ให้ถูกนะคะ ช่องเพจของเรานะ หรือใครจะพิมพ์ชื่อ Facebook ส่วนตัวก็ได้ อ่าแบบนี้ นะคะ แล้วก็เลื่อนให้ตรง และสามารถที่จะปรับฟอนต์ตรงตัว A นี้นะคะ กดบวก ได้เลย นะคะ กดบวกได้เลย ทำแบบนี้นะทุกๆอันอ่าโลโก้ YouTube นะก็เอามาใส่ ย่อ เสร็จปุ๊บ มาใส่ทับเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะ อ่า YouTube กับ ช่องนี้นะคะเป็น เอ่อชื่อเดียวกันนะคะของครูดอลลี่นะคะ YouTube กับเพจชื่อเดียวกันครูดอลลี่ Video Expert นะคะ เพราะว่าเริ่มต้นการทำด้วยวิดีโอนะคะ อ่า ส่วน background เนี่ยใครจะเปลี่ยนสีนะคะ ก็สามารถที่จะแตะ แล้วก็เลือกสีใหม่ได้เลยนะ ถ้าเราถ้าเราอยากจะเปลี่ยน เนาะ อ่า สมมุติ สมมุติเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเอ่อสีฟ้าเหรอ เข้ากันไหม ธีมนี้รู้สึกจะมาสีส้มนะเอาลองเป็นสีส้มก่อนแล้วกันเนาะ ส่วนใหญ่นะคะตัว Can Canva เนี่ยเขาจะเลือกสีที่มันแบบเข้ากันมาแล้วนะทั้ง template นะเราก็ใช้ตามเขาก็จะง่ายดีนะคะ ตรงตรงนี้ ก็เอาโลโก้ TikTok นะคะ พิมพ์ตรงนี้คำว่า TikTok พิมพ์ให้ดูก็ได้นะคะ ในมือถือนะคะก็พิมพ์ TikTok โลโก้แล้วเราจะเจอ แต่ต้องเข้าหัวข้อ Element ก่อนนะ เจอเสร็จปุ๊บลากมาแล้วก็ นะเอานิ้วแตะมานะคะของของมือถือนะคะนิ้วแตะแล้วก็ย่อขยาย แล้วก็พิมพ์ชื่อช่อง ตรงนี้แตะแล้วก็แก้ได้เลยนะคะ ใน TikTok ก็จะมี at K R U D O L L Y อย่างนี้นะคะ และเราสามารถที่จะ move ได้โดยสังเกตสัญลักษณ์ลูกศรสี่แฉก move ไป เราก็สามารถที่ขยายได้ที่ตัว A นะคะ กดบวกก็ได้ ถ้าในมือถือจะมีเส้นให้เราลากไซส์ นะลองทำตามแล้วก็ลากไซส์ได้เลยนะคะ ในที่นี้โลโก้ TikTok เนี่ย มันจะซ้อนนิดนึง ให้แตะอันเก่า ทิ้งลบรูปถังขยะนะ แล้วก็แตะได้เลย ดูสักสองรอบแล้วก็ลองทำเองก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ นะคะจดหมายไม่เอาก็แตะแล้วก็กดรูปถังขยะ และเรานะคะก็สามารถที่จะไปเอารูปจากตัว Google มานะ เพราะว่าโลโก้ ไลน์ในนี้หาไม่เจอนะคะ เนี่ยนะคะพิมพ์คำว่า ไลน์แล้วไม่มี เจอแต่เส้น นะคะ อาจจะอาจจะไม่ได้เป็น partner กันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราก็ไป search ใน Google แล้ว save ไอคอนมา แล้วกดอัปโหลดนะคะ อัปโหลดมาก็จะมาอยู่ที่ในโปรแกรมแล้วเราก็ติ๊กเลยปุ๊บ และสามารถที่จะ crop ได้เหมือนเดิมนะ เจ้าตัว ขีดขีดแบบนี้นะ ก็ลากเอานิ้วแตะ นะคะ เอานิ้วแตะมา เสร็จปุ๊บย่อขยาย remove มานะคะ เออไม่ใช่ remove ก็คือว่าเคลื่อนย้ายมานะ เอานิ้วแตะมา ส่วนอันนี้ ไม่เอานะคะ เพราะว่ามันชื่อเดียวกันนี้เลยครูดอลลี่จะ copy ให้ดูนะคะ อันเก่ากด ทีหนึ่ง เอานิ้วแตะทีหนึ่งนะคะ ให้ขึ้นรูปถังขยะ อ่ะ delete ไป และเรานะ copy ตัวนี้เพราะว่าชื่อเหมือนกัน กด duplicate ปุ๊บ นี่นะคะ เรียบร้อยนะนี่คือช่องทางติดต่อ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ใครที่มีคำถามนะก็ถามได้เลยนะนี่เป็นภาพนิ่ง นะเป็นภาพนิ่งช่องทางติดต่อ ซึ่งพอเราเซฟไปแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นภาพนิ่งเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน หลังจากเสร็จแล้วให้กดแชร์ออกไป นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็เลือกเป็น พี เอ็น จี นะคะแล้วกดดาวน์โหลด เพียงเท่านี้นะคะ เราจะได้ภาพนิ่งไปอยู่ในอัลบั้มมือถือ นะเราก็เซฟไว้ นะคะเซฟไว้ที่สมมุติว่าเดสก์ท็อปแล้วกันนะคะ เดสก์ท็อปกดเซฟ นะแล้วเราไปดูกัน อันนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะได้เป็นภาพนิ่งแบบนี้เลย นะคะ แล้วใน CapCut เนี่ยเราก็ กดบวกนะคะ ดึงภาพเข้าไปใส่ที่ท้ายคลิป ในช่วงของการปิดท้ายคลิปได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ลองไปใช้ดูนะง่ายมากๆเลย ส่วนใครที่สนใจอยากจะเรียน แต่งภาพสวยด้วยมือถือเครื่องเดียว ก็จะละเอียดในเรื่องของการแต่งภาพ ทั้งภาพเคลื่อนไหว ภาพโปสเตอร์ cover page ภาพคำคม ภาพร้านค้า ภาพโปรโมชั่น รวมไปถึงคลิปสั้น ใน Canva นะคะก็จะสอนอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งการทำภาพนิ่งเนี่ย สามารถเอาไปแทรกคลิปวิดีโอได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปแต่งในช่องทางต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะคะ ใครสนใจก็พิมพ์สนใจได้ที่ใต้บทเรียนนี้นะคะ